ไมยราบสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ เขาจะมีดอกสีม่วงแล้วก็ ใบเขาเวลาเราไปโดนก็จะหุบนะครับ เนี่ยมันก็จะหุบแบบนี้เลยนะครับ หลักๆก็คือ ช่วยในเรื่องของการลด น้ำตาลในเลือดนะครับก็เอาต้นราก ดอกพวกนี้แหละครับไปตากแห้ง แล้วก็ต้มน้ำร้อนดื่ม นะครับ คนที่เป็นเบาหวานบางทีเท้าบวมมือบวมนะครับ หลักๆมันช่วยได้นะครับ สมุนไพร ใกล้ตัวเรานะครับไม่ต้องไปซื้อหานะครับ เพราะมันเกิดอยู่ทั่วไปนะครับ ขุดเอาราก ต้นดอกไปตากแห้งนะครับ แล้วก็นำมาเป็นชาสมุนไพร